ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าศูนย์หนึ่ง หกสามศูนย์นะพี่น้องเนาะเลขล่างก็ออกหนึ่งหกนะครับ ครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มา ตามมาในเด้อว่าท่านพี่น้องเลขพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง โอ้เสียงกระเจ้าตัดเหล็กพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับมาหนึ่งกับมานะพี่น้องเนาะชุดวินพี่น้อง สามเก้าหกสอง ครับแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง แต่ว่าบันนี้จับคู่พี่น้อง ศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งสามหนึ่งสองพี่น้อง หนึ่งหก ศูนย์สามบ่ได้จับเลยพี่น้องแต่ว่าเลขสามตัว สามศูนย์หก สามศูนย์เก้าสามหนึ่งหก ออกหกสามศูนย์พี่น้อง ครับเข้าสามตัวตัวนะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับเจ็ดนะครับ ครับมาเบิ่งชุดวินนะพี่น้อง ห้า หก สาม ห้าหกสามแปดเก้านะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับบางพอมันจับคู่ให้ได้พี่น้องบัดนี้ สี่ห้า สี่หกนะครับ เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับ สี่หก หกเจ็ด เจ็ดห้าตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เลขสามตัวพี่น้อง หก สี่ เจ็ด หก ห้า เจ็ดนะครับ ครับเน้นหกห้าเจ็ดแต่พี่น้องได้เลขสามตัว ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดสี่กับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะชุดวิ่งกับห้าหกสามแปดเก้า ครับจับคู่สี่ห้าสี่หก เจ็ดหกเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง ครับ อ่ะพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อพอบรรส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งพี่น้องลาวพัฒนาสิบหกทับหกทับหกแปด ครับวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดชุดวินห้าหกสามแปดเก้า จับคู่สี่ห้าสี่หก เจ็ดหกเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะเลขสามตัวก็หกสี่เจ็ดหกห้าเจ็ด นะครับ อ่ะชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ พ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม